สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ อี พี ที่ สิบสาม ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม ชุดผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ได้รับชมกันเช่นเคยเลย ชุดผลงานแนวทางงวดนี้ก็จะเป็นของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ว่าข้อมูลในชุดนี้แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใด มาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้างนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นแต้มรวม หนึ่งร้อยสิบ หน่วยด้านบนของนาคิโน ผลงานแนวทางงวดนี้จะให้แต้ม ศูนย์ แต้ม หนึ่ง แต้ม สอง แต้ม สาม แต้ม สี่ แต้ม ห้า แล้วก็แต้ม เก้า ส่วนชุดต่อมาจะเป็นแต้ม สิบ หน่วยด้านบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สิบ หน่วยสลากออกเป็นเลข เก้าหก รวมกันได้แต้ม ห้า ส่วนแนวทางงวดนี้แต้มรวมค่ะ สิบ หน่วยด้านบน ให้แต้ม แปด แต้ม เก้า แต้ม ศูนย์ แต้ม หนึ่ง แต้ม สอง แต้ม สาม แล้วก็แต้ม เจ็ด ชุดต่อมาจะเป็นปักหลักหน่วยด้านบน แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันค่ะ สลากออก หกเก้าหก นะคะ หลักหน่วยออกเป็นเลข หก ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ปักหลักหน่วยด้านบนของเขาให้เลข แปด เลข เก้า เลข ศูนย์ เลข หนึ่ง เลข สาม แล้วก็เลข เจ็ด ส่วนชุดต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลเลขกำลังวันของเขา แนวทางงวดที่แล้วค่ะ ข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาเลข หก ก็เข้าไปนะคะ สลากออก หกเก้าหก กับ หกหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข เก้า ตัวเจาะก็จะ อาประทานโทษค่ะ ตัวรองก็จะมีเลข เจ็ด กับเลข แปด ใครชื่นชอบผลงานของเขาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณของนาคิโนด้วยนะคะ ส่วนชุดต่อมาค่ะจะเป็น สิบ หน่วยด้านล่างของแอดแสงเดือน แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาเลขหนึ่งก็เข้าไปนะคะ สลากออก หกหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ สิบ หน่วยด้านล่างของเขาให้เลขสาม เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ด แอดก็ขอบคุณของแอดแสงเดือนด้วยนะคะ ส่วนชุดต่อมาค่ะจะเป็นของทิศท่าตะโก แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ แนวทางสถิติย้อนหลังก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง บางงวดก็เข้าตัวเด่นเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาจะให้เลขแปดกับเลขห้า ตัวเจาะจะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า ห้าศูนย์ อ่า ประธานโทษค่ะ ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แล้วก็ ห้าเก้า ใครที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยไม่ชอบก็ผ่าน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของหนุ่มตาคลี แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขานะคะให้เลขเจ็ด ข้อมูลชุดฟันธงค่ะ สามตัวจะให้ สามเจ็ดเก้า ข้างล่างก็จะเป็นตัวกลับ ส่วนข้อมูลชุดรองนะคะจะให้ ห้าแปดเจ็ด เจ็ดเก้าหก แปดเจ็ดเก้า ข้อมูลชุดเบิ้ลนะคะก็จะมี เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดเจ็ดเก้า ช่วงหลังของเขาก็หลุดไปบ่อยอยู่เหมือนกันเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของแอดนอนหนูรู้เรื่องค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้อันนี้ของเขาให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกัน ผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะข้อมูลชุดสามตัวของเขานะคะ ก็จะให้ หกแปดหนึ่ง แปดสามหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สามสองหนึ่ง ศูนย์ห้าสอง แปดสองหก สามสองสี่ แล้วก็ สองศูนย์หก เจาะข้อมูลชุดสองตัวก็จะมี หนึ่งห้า สามห้า สามหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง จริงๆชุดผลงานของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเงินเทวดานะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มา ข้อมูลชุดด้านบนก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างก็เข้าไปอยู่สำหรับ หกหนึ่ง นะคะ แล้วก็ชุดกันก็เข้าไปข้อมูลชุดด้านบน หกเก้าเก้าหก ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขานะคะ ด้านบนให้เลขสี่ ตัวเจาะเด่นนะคะ สามตัวจะให้ แปด สาม สี่ ค่ะ ชุดสองตัวจะมี สาม สี่ สาม แปด แล้วก็ สี่ แปด เจาะข้อมูลชุดสามตัวเลขรองจะให้ หนึ่ง สาม สี่ สี่ สอง แปด หก หนึ่ง เก้า แล้วก็ หก สาม เก้า ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างแนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลขสี่ ตัวเจาะนะคะก็จะมี สอง สี่ เก้า สี่ แล้วก็ หก สี่ ส่วนตัวกันค่ะจะมี หนึ่ง สี่ สอง หก สาม เก้า เก้า สอง แล้วก็ เก้า เจ็ด ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อมูลเลขตารางของอาจารย์คมกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ เก้าหก นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขในตารางของเขาจะให้เลขเจ็ด เลขสาม เลขหก เลขแปด เลขห้า เลขสอง แล้วก็เลขเก้า อ่า ส่วนที่เป็นโครงสร้างของเขาแอดก็ยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของอาจารย์เต๋าค่ะ ข้อมูลชุดนี้ระบุพิกัดมาเป็นด้านบน แนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลขสอง เจาะข้อมูลชุดสามตัวจะให้ หก สอง สาม หก สอง เจ็ด หก สอง แปด เก้า สอง หก แล้วก็ แปด สาม เจ็ด เจาะข้อมูลชุดสองตัวจะมี สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด ตัวกันก็คือ สาม เจ็ด ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างแนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลขสาม ตัวเจาะจะมี สาม สอง สาม เจ็ด ตัวกันก็คือ สอง เจ็ด แอดก็ขอบคุณของอาจารย์เต่าด้วยนะคะ ผลงานต่อมาค่ะจะเป็นของรัชนกมีโชคนะคะ เป็นข้อมูลชุดสรุปด้านบน แนวทางงวดนี้เลขเด่นด้านบนให้เลขสามค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเลขเด่นก็ให้เลขหกนะคะ ตัวเจาะจะมี สาม สอง หก ศูนย์ สาม แปด สี่ ศูนย์ สาม หก สี่ สาม หก ห้า หก เก้า ห้า หก เจาะข้อมูลชุดสองตัวจะมี สอง หก ห้า หก สาม แปด สี่ สาม ศูนย์ สาม แล้วก็ สาม หก ส่วนข้อมูลชุดสรุปด้านล่างแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของผีเสื้อเทวดาให้โชค ก็แนวทางงวดที่แล้วเด่นสิบด้านบนของเขาชุดนี้ให้มานะคะ ก็อันนี้เป็นระบุพิกัดมาเด่นสิบด้านบนเนาะ ก็เลขเก้าก็เข้าไปนะคะ สลากออกหกเก้าหก ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นสิบด้านบนให้เลขศูนย์ เลขสอง เลขหก เลขแปด แล้วก็เลขสาม ของผีเสื้อเทวดาให้โชคเราก็มาดูชุดเลขดับกันต่อเลยนะคะ ชุดแรกจะเป็นดับสิบด้านล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเจ็ดมา สลากออกหกหนึ่งนะคะ หลักสิบออกเป็นเลขหกก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบด้านล่างของเขาให้เลขสี่ ต่อมาจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเจ็ดมา สลากออกหกหนึ่งก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างทุกหลักของเขาให้เลขแปด ต่อมาจะเป็นดับสิบด้านบนนะคะ แนวทางงวดนี้ให้เลขเก้ากับเลขเจ็ด ส่วนที่เป็นตัวเจาะก็ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของแอดนัน แนวทางงวดที่แล้วให้เลขแปดมา สลากออกหกหนึ่งก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างทุกหลักของแอดนันให้เลขสี่ แอดก็ขอบคุณของแอดนันด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ